สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับวิชาศิลปะ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องอะไร เราตามไปดูกันเลยนะคะ รูปร่างหมายถึงเส้นขอบนอกของสิ่งต่างๆ ที่แสดงออกให้เห็นถึงขอบเขตของสิ่งสิ่งนั้น มีลักษณะเป็นสองมิติ คือมีเฉพาะด้านกว้างกับด้านยาวเท่านั้น ซึ่งแบ่งออกเป็นสามประเภทคือ หนึ่ง รูปร่างธรรมชาติหรือสิ่งแวดล้อม สอง รูปร่างเรขาคณิต และ สาม รูปร่างอิสระนะคะ มีอยู่สามชนิดนะคะ รูปร่างธรรมชาติจะเป็นรูปร่างที่สามารถถ่ายทอดจากธรรมชาติหรือสิ่งแวดล้อมใกล้ๆตัวทั่วไป เช่น คนสัตว์สิ่งของต่างๆค่ะ
ตัวอย่างรูปร่างธรรมชาติค่ะ รูปร่างเรขาคณิต
รูปร่างเรขาคณิตนะคะ เป็นรูปร่างที่แสดงออกมาเป็นแบบเรขาคณิต เช่น รูปร่างสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปร่างสี่เหลี่ยมด้านเท่า รูปร่างสามเหลี่ยม รูปร่างวงกลม เป็นต้น
ตัวอย่างรูปร่างเรขาคณิตค่ะ รูปร่างอิสระ
รูปร่างอิสระหรือรูปร่างดัดแปลง เกิดจากการดัดแปลงหรือตัดทอนรูปร่างธรรมชาติ หรือรูปร่างเรขาคณิต ตามอารมณ์หรือความคิดของแต่ละคนเพื่อให้เกิดรูปร่างใหม่ๆ
ตัวอย่างรูปร่างอิสระแบบต่างๆ
เราสามารถนำรูปร่างลักษณะต่างๆ มาเชื่อมต่อกันเพื่อสร้างเป็นภาพ แล้วก็เป็นภาพวาดที่เราสร้างสรรค์ขึ้นใหม่ตามความคิดและจินตนาการได้ ตัวอย่างเช่น รูปร่างเรขาคณิตสามารถนำมาต่อกันกับรูปร่างอิสระเพื่อให้เกิดเป็นรูปผลไม้ รูปร่างเรขาคณิตที่นำมาต่อกันเป็นรูปสัตว์ต่างๆ กิจกรรมวันนี้นะคะ นักเรียนไปออกแบบรูปร่างนะคะ แล้วก็วาดเป็นภาพต่อเติมให้เป็นภาพให้เกิดความสวยงามนะคะ อย่าลืมส่งภาพสวยๆมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ